สำหรับกันชนตัวนี้นะครับ เป็นกันชน RADBUMPER นะครับ กันชนหน้าสำหรับ Ford Ranger นะครับ ปี 2022 นะครับ จุดเด่นของกันชนตัวนี้ก็คือเป็นกันชนชิ้นเดียวนะครับ1นะเป็นกันชนชิ้นเดียว2นะสีที่ใช้เป็นสีโจตัน เป็นสี powder coat นะครับ ก่อนพ่นก็จะลงบ่อชุบเพื่อกันสนิมก่อนนะครับ 3 ก็จะมีจุดยึดนะฮะสปอตไลท์มาให้นะครับ 4 ก็จุดยึดเซ็นเซอร์ใช้ได้ของเดิมใช้ได้ปกตินะฮะมีอยู่ 4 จุดนะครับสำหรับ Ranger 5 ก็ fog lamp นะครับ ไฟตัดหมอกก็สามารถใช้ของเดิมแล้วดีไซน์ไว้ตรงช่องนี้ 6 ก็จุด Discovery Point นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดไว้ขึ้น Lift Jack นะครับ เวลาเรายกรถนะครับ เวลารถติดลม แล้วก็จะเป็นจุดยึด fairlead winch นะครับ เพราะจะมีถาดวาง winch อยู่ข้างในแล้วก็จุดยึด fairlead นะครับ แล้วก็จุดนี้จุดยึดป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกันแข้งนะครับด้านล่างนะครับ เพื่อ safety ด้านล่าง แล้วมาชมนะครับด้านท้ายกันบ้างก็จะเป็นกันชนท้าย rear bumper นะครับ ก็เป็นของ RADBUMPER เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะมีห่วงลากจูงมาให้นะครับ ห่วงลากจูงเป็นสีแดงของโอเมก้านะครับ เซนเซอร์นะครับ จุดยึดเซนเซอร์ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ 4 จุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นจุดลากจูงนะครับสำหรับรถที่เป็นรถบ้านนะครับ มีไว้รองรับจุดลากจูงนะครับไฮไลท์ตัวนี้ก็คือครอบตัวนี้สามารถที่จะแยกชิ้นได้นะครับทำสีตามตัวรถได้ หรือจะเป็นสีดำ powder coat ได้ cover ของกันชนใช้เหล็กหนาประมาณ 3 มิลนะครับ แต่จุดยึดนะครับ bracket เราใช้เหล็ก 6 มิลนะครับ ความหนา 6 มิลแข็งแรงลากจูงได้สบายแน่นอนครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับกันชน RADBUMPER Thailand นะครับ Facebook นะครับติดต่อได้ที่เพจ RADBUMPER Thailand นะครับแล้วก็ TikTok ช่อง TikTok ก็ RADBUMPER Thailand เหมือนกัน หรือจะเป็นเว็บไซต์นะครับ radbumper.com เบอร์โทรของ RADBUMPER Thailand นะครับ 098 965 2892 ครับ